อาทิตย์หน้ามีเข้าค่ายใช่ไหม
ใช่ เอ็งเตรียมของไปด้วยนะ
ให้เราเอาอะไรไปบ้างล่ะ
ต้องเอาข้าวกับหม้อไป
โอเค เดี๋ยวเราเตรียมให้
อย่าลืมนะ นายชอบลืมของอ่ะ
เออ ไม่ลืมหรอกนะเดี๋ยวเตรียมวันเข้าค่ายก็ทัน
ต้องเตรียมก่อนนะ เดี๋ยวถึงเวลาไม่มีข้าวกิน
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ น่าเบื่อจัง
โก้โก้มานี่หน่อย
ว่าไง
พรุ่งนี้เราจะทำงานกลุ่มกัน เตรียมกระดาษสีไปด้วยนะ
โอเค เล่นเกมก่อน เดี๋ยวเตรียมให้
ไปเตรียมก่อน เดี๋ยวลืมอีก งานจะไม่เสร็จ
เตรียมพรุ่งนี้ก็ทัน ไม่เป็นไรหรอก
ให้มันจริงเถอะ หัดวางแผนไว้ซะบ้างก็ดี
เอาหน่าเอาหน่าไปละ
จะได้ปะวะ
แค่กระดาษสีเอง เตรียมพรุ่งนี้ก็ทัน
โก้กระดาษสีที่ให้เตรียมมาล่ะอยู่ไหน
เฮ้ย เราลืมอ่ะ เมื่อเช้าเรารีบมาก เราไม่ได้เตรียมอ่ะ
อ้าวไม่ได้เตรียมมาแล้วเราจะทำงานกันยังไง
เราขอโทษ
เนี่ยโก้ไม่รู้จักวางแผนเลยไม่เอามาเพื่อนก็เลยทำงานกันไม่เสร็จ
เราขอโทษจริงๆ คราวหลังเราจะเตรียมตัวแล้ว
มันไม่ทันแล้วโก้งานนี้ต้องส่งคาบต่อไป
เราขอโทษจริงๆนะเพื่อน
โก้โก้อยู่บ้านไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง มีอะไร
มาถามว่าเตรียมของหรือยัง
เฮ้ย เออว่ะ ลืมเลย
นี่มาเตือนสองรอบแล้วนะ ทำไมยังไม่เตรียมอีก
มันแค่สองอย่างเอง เดี๋ยวค่อยเตรียมก็ได้
มัวแต่เล่นแต่เกมใช่ไหม ถึงไม่เตรียมเนี่ย
เออ ทันน่ะ เชื่อเรา
รู้จักแบ่งบ้าง อะไรทำก่อน อะไรทำหลัง
เออน่ะ ไว้ใจเรา เดี๋ยวค่อยเตรียมก็ได้ เฮ้ยสายแล้ว เอาข้าวมาหุงสิ เร็วๆ แม็กคือว่าเราลืมเอามา
ฮะ แล้วเราจะกินข้าวไงกันดี
เราขอโทษจริงๆเราลืมเตรียมของ
แล้วเราจะกินข้าวกันยังไง หิวข้าวจัง จะหาข้าวจากไหน ขอโทษ เนี่ยพ่อนายไม่ยอมเตรียมของเพื่อนเลยไม่มีข้าวกิน
เราขอโทษ รู้สึกผิดจังคราวหน้าเราจะไม่ลืมเตรียมของอีกแล้วเพื่อนจะได้มีข้าวกิน เฮ้ยครูเรียกแล้ว
จะเป็นลมเหรอ ไหวปะเนี่ย
ไหว
เมื่อไหวก็บอกจะได้เข้าร่ม
โอเค เฮ้ยกู้มาเลยกู้ กู้ กู้
เฮ้ยโก้เป็นไงบ้าง
ไม่มีแรงอ่ะสงสัยไม่ได้กินข้าว
ก็แง่สิไม่เอาข้าวมา
ใช่ขอโทษคราวหลังจะเตรียมไว้ก่อน จะได้ไม่ลืม
โอเครู้ก็ดีแล้วนอนพักซะ
โอเค
โก้ไม่รู้จักการเตรียมตัวและวางแผน ทำให้โก้ลืมของ นั่นทำให้โก้มีปัญหาตลอดเวลา แล้วในตอนท้ายการไม่เตรียมตัวของโก้ก็ทำให้โก้เจอปัญหาใหญ่กับตนเอง การรู้จักเตรียมตัว วางแผน และทำงานเป็นขั้นเป็นตอน จะทำให้เราไม่เจอปัญหาในการใช้ชีวิต